ค่ะ ก่อนหน้านี้คืออย่างนี้ The Press เองเขาก็มีตั้งเป้าอะว่าอย่างน้อยแบบว่าไปไปในรอบแปดทีมแต่สำหรับเราเรามองแบบไปไกลกว่านั้นเลยไหมคะ
อย่างแรกเลยเอาขอรอบแรกก่อน เราจะผ่านไปทีละรอบนะครับ แล้วก็เอ่อดูทีละนัดแต่ผมเชื่อมั่นว่าน้องๆก็สามารถผ่านรอบแรกได้
อ๋อแล้วยิ่งแบบผลงานจากในคัดเลือกเอเชียค่ะโค้ชเหมือนแบบเหมือนยิ่งใจมาได้ไหมใจยิ่งมา
ครับก็ตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของความมั่นใจของอ่าน้องๆในในบางคนที่ที่ต่อยอดมาถึงอ่ารายการนี้ด้วยนะครับ ก็เราเชื่อว่าไอ้ตรงนั้นอะเป็นกำลังใจที่ที่ดีด้วยในรายการทัวร์นาเมนต์นี้
เอ่อโค้ชคะนักเตะบางคนอะใช้งานต่อเนื่องมาตั้งแต่ตอนแบบชิงแชมป์เอเชียอะไรอย่างเงี้ยแล้วหวั่นไหมคะว่าแบบร่างกายนักเตะแบบจะ drop ไหมอะไรไหมอย่างเงี้ย
ผมว่าอย่างอย่างแรกเลยนะก็คือน้องๆเหล่านั้นอะเขาก็ไม่ค่อยได้เล่นสโมสรอยู่แล้ว แล้วก็ที่อยู่กับเราต่อเนื่องก็เป็นสิ่งที่ดีในในส่วนหนึ่งนะครับ แต่ว่าก็มีตึงบ้างก็มีตึงแบบเอ่อสภาพร่างกายเริ่ม drop ๆบ้าง แต่ว่าเราก็จะมีช่วงพักอยู่แล้ว
ค่ะ มีได้คุยอะไรกับทางสมาคมไหมคะว่าเป้าหมายต่างๆรวมไปถึงถ้าเกิดได้ไปถึงขนาดไหนจะมีอัดชงอัดฉีดหรืออะไรพิเศษสำหรับนักเตะไหมคะ
เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวให้ทางผู้จัดการทีมมาตอบด้วยเพราะว่าผมเบื้องต้นเราก็ทำเต็มที่อยู่แล้วบอกน้องๆว่าทำเต็มที่เพราะว่าพวกเราได้รับเกียรติแล้วก็เป็นตัวแทนเพื่อนๆในในรุ่นนะครับ มามาทำงานในครั้งนี้ก็ต้องทำให้เต็มที่เพื่อเกียรติยศของตัวเองด้วยทีมชาติด้วย
ค่ะได้ดูคอมเมนต์ในโซเชียลมีเดียบ้างไหมคะเพราะตอนนี้หลาย ๆ คนอะชื่นชมนักเตะชุดนี้มากๆว่าโอ้โหดูดีอนาคตแบบไปได้ไกลอะไรเงี้ยมันช่วยแบบทำให้เราแบบเหมือน feel ไหมคะแบบเติมกำลังใจให้ตัวโค้ชเองด้วยหรือเปล่า
ผมจริงๆไม่ค่อยได้ดูเท่าไหร่ครับ แต่ก็ทุกอย่างทุกอย่างนะมันเป็นคอมเมนต์ทางในทางไหนก็ดีครับ ผมว่าเชื่อว่ามันเป็นสิ่งที่เราต้องทำให้ดีขึ้น แล้วก็ต้องแก้ไขในสิ่งที่บกพร่องด้วย ตรงนี้ผมเชื่อว่าน้องๆตัวนี้ก็มีการพูดคุยเรื่องนี้เหมือนกัน เพราะว่าเป็นปัจจัยห้าของนักฟุตบอลเดี๋ยวนี้เรื่องของโซเชียลตรงนี้เขาต้องรับมือแล้วก็ปรับแล้วก็เรียนรู้จากจากตรงนี้ด้วย เพื่อไปใช้ในชีวิตประจำวันแล้วก็ในงานที่เขาต้องทำ
เพราะฉะนั้นมีกฎไหมคะเรื่องการเล่นโทรศัพท์มือถือโซเชียลมีเดียอะไรเวลาไป
จริงๆแล้วไม่เชิงว่ากฎนะครับ เป็นการเขาเรียกว่าตกลงร่วมกันว่าเราอยู่ในคนหมู่มากเราจะไม่ใช้โทรศัพท์เราจะไปใช้ในพื้นที่ส่วนตัวนะครับ เพื่อที่จะแบบมีการพูดคุยกับเพื่อนๆมากกว่า
โค้ชขายิ่งบอกว่าจะขอดูในเรื่องรอบแรกก่อนเป็นหลัก แล้วทีนี้ในรอบแรกของเรานี่แหละค่ะหนึ่งในทีมนั้นคือเอ่อเขาไปเพื่อเหรียญทองเลยอะค่ะเกาหลีใต้ ตรงนี้
ก็ จริงๆแล้วคือนักเตะทุกคนอยากเล่นเกาหลีมาก เพราะว่าอย่างน้อยเป็นนักเตะระดับท็อปเขาจะได้แบบ ได้เจอด้วยได้เจอได้ได้ challenge ด้วย แล้วก็ได้ดูตัวเองด้วยว่าเขาอยู่ระดับไหนกัน
อื จากรายชื่อนี่สโมสรยุโรปเลยด้วยเนาะอ่า
ครับนั่นนั่นเป็นสิ่งที่ดีครับนั่นเป็นสิ่งที่ดี หลายคนคือเสียดายเลยครับ บอกว่าทำไมแบบพี่ถาไปคุยให้หน่อยดีอยากผมอยากไปอะไรแบบผมก็โอ้โหก็ตัวนี้ก็อยู่ที่สโมสรด้วยว่าว่าเป็นยังไง
ขอบคุณมากนะคะไปค่ะ
ก็จะโชว์ฟอร์มให้ดีที่สุดครับในทัวร์นาเมนต์นี้ก็อยากพาทีมเข้ารอบให้ลึกที่สุดครับ
อ๋อค่ะคุณเชษฐ์เอ่อพอทราบใช่ไหมว่าจากตอนนี้คือกระแสเนี่ยเขาเขาปลื้มกับผลงานในคัดเลือกเอเชียมากเลย จากตรงนี้เรามองไงมันจะยิ่งเป็นกำลังใจของเราไหมคะ
ใช่ครับก็เป็นกำลังใจที่ดีของผมด้วยครับ
อ๋อค่ะ
อันนี้เป็นเอเชียนเกมส์ครั้งแรกของเรา
ใช่ครับใช่ครับครั้งแรกครับ
นะคะการเตรียมตัวสำหรับเอเชียนเกมมันเป็นทัวร์นาเมนต์ที่ใหญ่ขึ้นนะเนาะก็มันมีความคาดหวังหลายอย่างด้วยตรงนี้เนี่ยเรารับมือกับความกดดันต่างๆยังไงคะ
อ่าก็คาดหวังความคาดหวังเยอะ ก็พวกผมก็เตรียมตัวกันเตรียมตัวกันมาดีครับ ก็ฝึกซ้อมกันอย่างหนักครับ
มาเอเชียนเกมครั้งแรกมีแบบว่าของอะไรที่แบบว่าเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจอะไรอย่างเงี้ยติดตัวมาด้วยไหมคะ
ไม่มีอะไรเลยครับ
ไม่มีอะไรเลยเหรอ
มามาแค่รองเท้าแค่เนี้ยรองเท้าเสื้อผ้าครับ ก็ดีใจและตื่นเต้นครับที่ได้เจอกับเกาหลีก็นักเตะจากยุโรปมาหลายคนอยู่ครับ
มีคนไหนที่แบบเราชอบเป็นพิเศษอยู่แล้วไหมแล้วเขาอยู่ในทีมชาติเกาหลี
ที่ที่รู้จักก็มีลีลีคังอิน
อ่า
ที่อยู่ปารีสนะ
อ่า
ครับ
พอได้เจอกับเขาเนี่ยตื่นเต้นไหมจะมีหวังอยากจะแลกของแลกเสื้ออะไรอย่างเงี้ยป่ะ
ก็ยังไม่รู้เลยครับ
ต้อง
รอดูหน้างานอีก
ต้องไปตกลงกับเพื่อนใช่ไหมดูทรงแล้วเหมือนเพื่อนจะจองจองเป่ายิงฉุบกันไหมคะหรือยังไง
ก็มีเพื่อนหลายคนก็ชอบลีคังอินครับ
อนุญาตก่อนอ่างั้นฝากถึงแฟนๆชาวไทยหน่อยค่ะ
ก็ฝากแฟนบอลชาวไทยเชียร์พวกผมด้วยนะครับ พวกผมจะทำให้เต็มที่ครับ ครับ
อ่าขอบคุณมากๆนะคะ
โอเคครับผม